สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวน ชีวิตคิดไปเรื่อย สู่ผู้สู่คนครับผม มาอีกแล้วครับ หายหน้าไป 1 อาทิตย์นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย ตอสองนะครับ มาตอบคำถามพี่น้องบางผู้บางคนที่ว่า โอ้ย อ้อยมันบ่เลี้ยงลูก สารพัดที่คอมเมนต์ หรือว่าที่มีความคิดนะครับ ที่แตกต่างไปจากความคิดของลุงชวน อันนั้นเป็นเรื่องของธรรมดาของมนุษย์ครับ นานาจิตตัง ทุกคนล้วนแล้วมีมุมมองของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง บ่เลียนแบบนะครับ ต้องสร้างศรัทธาซะก่อน สิเฮ็ดหยังต้องสร้างศรัทธาให้ได้นะครับ คันมีศรัทธาแล้วมันจะมีความมุมานะเอง อ้อยยักษ์เขียวก็คือกันนะครับ ถ้าไปมองมุมที่มันบ่ดีนะครับ อ้อยยักษ์เขียวนี่มีบ่ดีอยู่สามอย่าง ลุงชวนบอกตรงๆ เลยนะครับว่า หนึ่งนะครับ เขาตายแล้งไวแท้ๆ คันบ่มีน้ำนี่ ตายแล้งไวกว่าขอนแก่นครับ กว่าทุกสายพันธุ์เลยแหละ คันบ่มีน้ำ เพราะอ้อยเขาอวบเขาใหญ่นะครับ สองนะครับ เขาออกดอกนะครับ สาม เขาสิล้มเนี่ย ล้มง่าย เพราะว่ามันลำใหญ่ครับพี่น้อง มันต้องล้ม อันนั้นก็ไปหาวิธีแก้เอา ลุงชวนก็เฮ็ดสูตรมากินให้พี่น้องเบิ่งหลายๆ คลิปนะครับ ถ้าท่านใดหากก็เข้ามาชมนะครับ ก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปลุงชวนปลูกอ้อยนะครับ แบบคนมักง่ายนะครับ ต่างๆ ลุงชวนเฮ็ดคลิปฝากไว้ ฝากไว้บ่ให้เลียนแบบด้วยครับ ให้คิดนะครับ ให้เอาไปพัฒนา เอาไปต่อยอด เพราะว่าลุงชวนเองก็บ่ได้เป็นมืออาชีพในการเฮ็ดเกษตร ปีนี้ราคาอ้อยน่าสนใจมากนะพี่น้อง แต่ว่าหลายผู้หลายๆ คนนะครับ เป็นคือที่ลุงชวนเว้านี่บ่ ถืกใจดำผู้ใดบ่ ราคาอ้อยดีนะครับ แต่ว่าได้เงินน้อยกว่าปีกาย เพราะหยัง เพราะผลผลิตต่อไร่มันน้อยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นท่านใดก็อยากรู้อยากลองเอาอ้อยยักษ์เขียวไปทดลองเฮ็ดเบิ่ง พิสูจน์ตัวเองเบิ่งนะครับ เบิ่งอย่างพี่น้องเชียงใหม่ที่ส่งภาพมาให้เบิ่งนี่แหละครับผม
สวัสดีครับ ตอสองครับ หน่อสองครับ สวนอุ้ยแก้วครับ เนี่ยครับ บางต้นใบสูงท่วมหัวแล้วครับ อันนี้เจ้าเดิมเจ้าเก่า กอเก่ากอเดิม เพิ่มเติมสีแดงเข้มขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ ส่งงาน
เป็นจั่งใดเนี่ยครับพี่น้อง เห็นทางเชียงใหม่เพิ่นส่งงานมาให้นะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะเอาไปพัฒนาขอตายังพอมีขายเด้อครับเด้อ แต่ว่าสำหรับเป็นลำเป็นตันนี่ปิดรับแล้วนะครับ เพราะว่าอ้อยมีหน่อยนะครับ แล้วที่บ่พอให้น้องช้างเขานะครับ ก็พยายามสิเฮ็ดให้นั่นนี่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ให้คิดเอานะครับ แต่ว่าข้อเสียมันสามข้อ อย่าลืมท่อง แล้วก็ไปเบิ่งเจ้าของนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดอ้อยยักษ์เขียว ตายแล้งไว ออกดอก แล้วก็ถ้าเฮ็ดบ่ถูกสูตรมันล้มครับ เท่านั้นละที่มีข้อเสีย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮง